ห้าโมงทุกคน พาแมทธิวไปกินพิซซ่าวันนี้ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำกับข้าวห่อให้อเล็กทุกคน
ไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหน
ไปทางนี้
อืม
พาแมทธิวไปกินพิซซ่า
วันนี้ใส่นี่ทุกคนเพราะว่า
ตอน
คิดว่าจะหนาวครับ ตอนนี้ไม่ค่อยหนาวแต่ว่ากลับบ้านอุ้ย
เออ มันจะหนาว
หนาวจะตาย
ตอนกลับบ้านมันจะหนาวเพราะมันจะค่ำแล้ว
ใส่เสื้อกันหนาวแค่นี้
อือหือ
แม่ใส่ แม่ใส่อันนี้บลูเบอรี่
บลูเบอรี่ <laughs> แม่ใส่บลูเบอรี่ <laughs> เออ ไปพาแมทธิวไปกินพิซซ่าจ้ะ อุ้ยมีแมวด้วยอ่ะ <laughs> ไม่รู้แมวใครเลย รู้จะไปทางไหน ถึงแล้วทุกคน
Snakka du om meg?
ไหนฮัมส์
Jaha.
มาร้านพิซซ่าร้านเดิมแผ่นบางเนาะทุกคนเออแผ่นบางอร่อยกินได้หมดเลยทั้งถาดแม่สั่งเป็นสับปะรดแฮมส่วนของแมทธิวนั้นเขาสั่งเป็น พิซซ่าหน้าเคบับเคบับนี่ก็คือพิซซ่าหน้าเคบับเนื้อเนาะทุกคนเออนี่เห็นไหม เบลอบล่าเลยทุกคนถามว่ากินหมดไหมทุกครั้งก็หมดแต่ขอบขอบบางทีก็ไม่ได้กินจ้ะเออนั่นแหละเราก็กินเอาแต่บริเวณที่เป็นแบบมีเนื้อมีแป้งเอ่อไอ้นี่น้อยขอบขอบบางทีเราก็ทิ้งเนาะเราก็กินไม่หมดนะทุกคนแต่ว่าเราก็ยังจะต้องสั่งคนละหนึ่งถาดอยู่ดีเพราะว่ากินคนละหน้าเนาะทุกคนเนาะก็เหมือนเดิมจ้ะตามที่บอกวันนี้ขอไม่ทำกับข้าวหนึ่งวัน ก็บอกว่าจะมากินพิซซ่ากับแมทธิวกันสองคน <laughs> เพราะว่าเล็กเขาก็เหมือนเดิมจ้ะเขาติวดึกดึกดื่นดื่นเพราะว่าเขาจะมีสอบวันที่ยี่สิบแปดนี้ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนาะนั่นแหละส่วนพ่อก็กลับไม่เป็นเวลาก็หากินกันเองแล้วกันใครอยากกินอะไรก็ทำกินเองบ้างเนาะทุกคนเราก็ เอาบอกตรงๆว่าบางทีก็เหนื่อยกับการทำอ่ะเออเราอยากให้ตัวเองแบบได้พักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขกับการได้ทำอะไรตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละก็ ใครทำไม่เป็นก็อดจ้ะ <laughs> แมทธิวเขาถามว่าแม่ โต๊ะข้างๆอ่ะมีเป็นเอ่อเป็นเด็กเล็กๆใช่ไหมแล้วเขาแบบ กินด้วยเล่นด้วยแบบดื้อแล้วก็เสียงดังอะไรอย่างเงี้ย เขาถามว่าตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาดื้อแบบนี้หรือเปล่าเขาถามแม่เนาะ แม่บอกว่าแมทธิวกับอเล็กไม่ดื้อเลยก็คือแบบว่าเวลา ไปกินข้าวก็คือกินข้าวเล่นแต่ว่าไม่เสียงดังเล่นคือเล่นในโต๊ะของเราเองคือจะไม่วิ่งไป ตรงนั้นตรงนี้ถ้ากินข้าวก็คือกินข้าวบนโต๊ะจะเสียงดังบ้างก็ทะเลาะกันบ้างก็แค่ในโต๊ะเราอย่างเงี้ยเวลาพาไปซื้อของเห็นของเล่นอย่างเงี้ยก็จะยืนมองว่าแม่จะซื้อให้หรือเปล่าอันเนี้ยแม่จะไอ้นี่ถ้าแม่บอกว่าแม่ไม่ซื้อให้ เขาก็จะยืนแม่อเล็กน่ะจะง่ายๆถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เขาก็จะเดินออกส่วนแมทธิวอ่ะเขาจะไม่งอแงเขาจะไม่ เสียงดังแต่ว่าเขาจะยืนเขาจะนั่งตรงที่เขาชอบนั่นแหละเขาจะนั่งอยู่อย่างนั้นจนกว่าแม่จะบอกว่าซื้อได้ หรือบางทีส่วนมากก็แบบว่า ไม่ซื้อก็ก็ก็พยายามนั่งตรงนั้นแต่ว่าไม่ไม่ร้องเอาของเล่นไม่อะไรคือจะนั่งจนกว่าแม่จะอนุญาตว่าซื้อได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ไม่ได้ซื้อก็จะบอกเขาว่าไว้งวดหน้านะเดี๋ยวซื้อให้อะไรเนี่ยเขาก็เขาก็จะโอเคเขาก็จะกลับบ้านเขาจะรู้ละว่างวดหน้าน่ะเขาจะได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเห็นเด็กเขาเห็นเด็กที่นั่งกินพิซซ่าแล้วแบบว่าเอ่อทั้งกินด้วยกระโดดโลดเต้นไปด้วยเสียงดังด้วยพูดคุยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเขาก็เลยถามว่าเขาย้อนไปวัยเด็กว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยเล่าให้เขาฟังไงเออนั่นแหละทุกคน ก็จริงๆโตมาก็เหมือนตอนเด็กเลย <laughs> ก็คือไม่ ไม่ไม่ดื้อไม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือที่ทุกคนเห็นเลยหน้าจอยังไงหลังหลังจอก็อย่างนั้นอ่ะเออนั่นแหละ แมทธิวเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะไปโรงเรียนแล้วนะแม่ก็คือแบบว่าพรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหมก็จะแบบฟุตบอลก็จะหยุดพักหนึ่งวันในการซ้อมทุกอาทิตย์ก็จะหยุดวันพฤหัสเนาะทีนี้ก็พรุ่งนี้วันพฤหัสเขาก็จะไปโรงเรียนแล้วก็วันศุกร์สองวันแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ได้หยุดอีกเขาบอกว่าเขาดีขึ้นแล้วแม่ก็คือมันดีขึ้นจ้ะแต่ว่ามันไม่ได้หายไปเลยเนาะมันดีขึ้นก็ออกเอ่อเขาเป็นหวัดนิดนึงแล้วก็เจ็บคอนิดนึงเนาะก็เออแม่ก็บอกว่าไปไปโรงเรียนเพราะว่าเราก็หยุดมาสามวันแล้วถ้าดีขึ้นหมายถึงว่ามันไม่ได้หายไปเลยแต่ถ้าดีขึ้นแล้วก็ไปโรงเรียนได้แม่ก็เลยว่าอย่างนี้เออเขาก็บอกว่าไป เว้าไปแล้วอาหารแบบนี้อาหารพิซซงพิซซ่าแฮมเบอร์กงแฮมเบอร์เกอร์อิหยังจั่งซี้ก็บ่แม่นอาหารของเฮาดอกกินแล้วก็บ่มีแฮงคือว่าพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นบักพริกมันต้องแบบเผ็ดเผ็ดนัวนัวแซ่บแซ่บคือบ้านเฮาเฮ็ดหยัง อาหารที่ดีที่สุดคืออาหารไทยนั่นแหละเกิดมาจาก เอ่อเกิดมาเกิดมาจากประเทศไทยก็อาหารไทยนี่นะทุกคนโอ้ยกินอยู่ไสก็บ่คือเมืองไทยดอกจ้าขนาดเฮ็ดเองก็ยังว่าบ่คือเมืองไทย คือมันมันได้คนละอารมณ์เลยนะทุกคนนะเอออาหารที่ดีที่สุดอาหารไทยของเรานี่แหละอาหารนี่ก็ตามลูกไปจ้ะเนาะสองสองสัญชาติเนาะเพิ่นก็กินจั่งซี้ล่ะกินเทิงอาหารไทยกินเทิงอาหารอีสานกินเทิงอาหารฝรั่งกินซุอย่างจ้ะลูกข้อยนะเออส่วนแม่นั่นก็ตามตามลูกจ้ะแต่ถ้าให้กินแบบนี้ทุกวันตายบ่มีแฮงเฮ็ดงานเฮ็ดการเด้อพี่น้องตายก่อนอีหลีล่ะ กินเสร็จนี่เดินกลับบ้านเสร็จแล้วก็คิดเมนูว่าเออจะทำอะไรไว้ให้อเล็กเนาะก็คิดอยู่นะว่าจะทำอะไรไว้ให้อเล็ก เสร็จแล้วเนี่ยก็แบบว่าคิดว่าเออมีลูกชิ้นไก่อยู่ถุงหนึ่งเดี๋ยวจะแบบว่ากลับไปทอดลูกชิ้นไก่แล้วก็จะทำต้มเออต้มมันฝรั่งไว้ให้ลูกแค่นั้นแหละ ก็คืออเล็กเขากลับดึกไงทุกคนกลับมาก็ไม่มีอาหารถ้าวันไหนแม่ไม่ได้ทำเหมือนวันเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่าจะให้ลูกกินอะไร เขาต้องเขากลับมากินตอนห้าหกทุ่มอ่ะ แล้วเขาก็นอนเลยอ่ะ เพราะคนมันหิวมันต้องกินดึกๆมันก็กินอ่ะทุกคนเออ แล้วทีนี้เราไม่ไม่มีอาหารแบบว่าไอ้นี่เลย เหลือแต่พะโล้เออ เหลือแต่พะโล้หมูสามชั้นเมื่อวานเราก็เลยแบบว่า เออ เดี๋ยวต้องทำให้ลูกห่อข้าวด้วย เออ เสร็จแล้วเนี่ย พอทำคลิปนี่เสร็จเนาะก็พากย์เสียงอะไรเสร็จเรียบร้อยนี่ก็ เออ ก็คงจะได้แบบว่าทำกับข้าวไว้ให้ลูกกินเหมือนเดิมจ้ะทุกคนจ๋าอันละก็ชีวิตแม่ห่วงแต่ลูกจะมีลูกก็ห่วงลูกอีหลีได้พี่น้องหันละก็เลยแบบว่า เออเราอดได้แต่ว่าลูกเนี่ยอดไม่ได้ไงทุกคนเออนั่นแหละ ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวต้องกลับไปทำกับข้าวห่อให้อเล็กเหมือนเดิมจ้ะถามว่าทำไมแม่ต้องดูแลลูกขนาดนั้น คือเขาไม่มีเวลาทุกคนอเล็กคือเขาไม่มีเวลาน่ะ แล้วก็กลับดึกห้าหกทุ่มเมื่อคืนเนี่ยเกือบหกทุ่ม แล้วทีนี้กลับมากินข้าว แม่ก็ได้ยินเสียงกินข้าว เปิดไมโครเวฟอุ่นข้าวแล้วก็นั่งกินเสร็จก็ไม่อาบน้ำแม่บอกว่าดึกๆไม่ต้องอาบน้ำนะ ก็คือแปรงฟันแล้วเข้านอนเลย กินเสร็จแล้วลูกก็ไปนอนน่ะ เออ แล้วทีนี้ตื่นเช้าก็คือไม่รู้นอนอิ่มหรือไม่อิ่มล่ะ ต้องไปมหาลัยอีกแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เวียนวนอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าวันศุกร์เนี้ยเขาจะสอบไงทุกคน วันศุกร์ศุกร์นี้จะสอบก็เลยแบบติวหนักมาก แล้ววิชานี้เขาบอกว่ายากอีกแล้วแม่ส่งเอ่อทุกคนแบบเพื่อนแบบติวไปร้องไห้ไปอ่ะคือรู้เลยว่าวิชานี้มันไม่ได้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าแล้วตัวเองอ่ะเอ่อแล้วตัวเองล่ะ ตัวเองก็ร้องเหมือนกัน <laughs> โอ้ยกินเสร็จแล้วจ้ะทุกคนจ้าก็แมทธิวยกไปเอ่อที่นี่บริการเองเนาะก็คือยกเองเสิร์ฟเองจ้ะเด็กเสิร์ฟเขาไม่มาเสิร์ฟเหมือนบ้านเรานะทุกคนเออนั่นแหละ จ่ายค่าบริการไปยังไงเขาก็ไม่มาบริการให้เรานะทุกคน อันนี้คือเก็บเองยกมาเองอะไรทุกอย่างเออนั่นแหละก็อิ่มแล้วเดี๋ยวพาลูกกลับบ้านทุกคนจ้าก็นั่นแหละพอดีออกไปนี่มืดแล้วล่ะทุกคน <laughs> ถ้าออกไปกินข้าวข้างนอกอย่างนี้ลูกเขาบอกว่าแม่นั่งเลย แม่เป็นแม่เป็นผู้หญิงคนเดียว แม่นั่งรอที่โต๊ะก็คือเอ่อเดี๋ยวเขาเก็บเอง อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็บอกเออแม่นั่งรอก็ได้ แต่แม่จ่ายตังค์ให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แซวชอบแซวลูกแบบเนี้ยเออแม่จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะเอออะไรเงี้ยเขาไม่ใช่หรอกคือเขาแบบ ถ้าออกข้างนอกอย่างเงี้ยเขาจะบริการแม่เองอะไรอย่างเงี้ย
ย่างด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 งบ่ท่าเด้แม่นี่ อืม อิ่มไหมอ่ะ
อิ่มมาก
เหรอ
อิ่มเหมือนเจ็บท้อง
อิ่มเหมือนเจ็บท้อง <laughs> เออ หายากแล้วทีนี้เดือนหน้าค่อยได้กินนะ
อีหลี
เออ
อีหลี
เดือนหน้าเราค่อยกินใหม่
ครับ
เออ กินเดือนละครั้งก็พอ กลับบ้านทุกคน เดี๋ยวจะมีคนถามว่าเราเดินนานไหมประมาณสิบสิบห้านาทีเนาะแมท สิบนาที
อืม
เหรอ
อืม
แม่ว่าประมาณสิบห้านาทีอ่ะ
โอเคสิบสองจุดห้า
สิบสองจุดห้า
อืม
โอ้ยคักเน
เออ
ไม่ไกลจ้ะไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ เออ นั่นแหละ เขียบดูท้องฟ้าตรงนู้นสิ Se oppe himmelen. Der borte er grå.
อืม
ฮะ
อ๋อ
Ja?
Ja.
Lys lys grå.
Ja.
ฮะ
Kanske måne.
หนาวไหม หนาวไหม
Ja, litt.
Det er ikke så, men
Så kaldt.
ja.
Men nå det begynner å bli vår,
Vår.
Det er snart mars.
อ๋อ อืม เดือนหน้าก็หน้าฤดูใบไม้ เอ่อผลิแล้วทุกคน <laughs> เริ่มแล้ว เดือนหน้า บรรยากาศยาม เท่าไหร่เนี่ย หกโมงครึ่ง สวยเนาะ แม่น หกโมงครึ่งสวยเนาะ
สวยมาก
เออ ไปกินข้าวกับแม่ อยู่กับแม่
ไปกับแม่สามวัน
อยู่กับแม่สามวัน
อยู่บ้าน
ให้เบื่อกันไปเลยข้างหนึ่ง เออ ถึงบ้านแล้ว ใกล้ถึงบ้านแล้ว